สวัสดีครับ วันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆสมัครแอปพลิเคชัน Grab Food นะครับ เพื่อใช้ในการสั่งอาหารออนไลน์นะครับ ว่ามันจะมีขั้นตอนการสมัครที่ยากไหม ตามผมเข้าไปดูในคลิปนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆสมัครแอปพลิเคชัน Grab Food นะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ว่าจะมีวิธีการยังไงนะครับผมขั้นแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ ก็คือเบอร์โทรศัพท์ครับ นี่ครับเบอร์โทรศัพท์ซึ่งผมได้เตรียมไว้แล้ว อันที่สองนะครับที่เราจะต้องมีนะครับก็คือโทรศัพท์ซึ่งมีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Grab Food นะครับนี่ครับ ถ้าหากเพื่อนคนไหนไม่มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบอ่า Android หรือเป็นระบบอ่า iOS หรือ Apple นะครับผมก็เข้าไปดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเผื่อเป็น Apple นะครับ ก็เข้าไปดาวน์โหลดที่ App Store นะครับ ก็พิมพ์คำว่า Grab ครับอ่ะผมจะผมจะลองสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ Grab แล้วก็พิมพ์ Grab เข้าไป เห็นไหมครับ Grab Food ครับผมนี่ครับ ก็จะมีเนี่ยฮะ Grab Super App ครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดมาเลยนะครับ ครับผม ส่วนระบบ Android นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดจาก Google Play ได้นะครับ ก็พิมพ์คำว่า Grab เหมือนกันนั่นแหละ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆ ก็จะได้แอปพลิเคชันที่มีหน้าตาลักษณะเป็นพื้นสีขาวตัวอักษรเขียนว่า Grab อย่างชัดเจนนะครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มขั้นตอนการสมัครกันเลยนะครับผม ขั้นตอนนะครับ เราก็กดเข้าไปในแอปพลิเคชัน Grab ได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้า Grab นะครับ จะเห็นพื้นสีเขียวๆนี้รูปร่างหน้าตาประมาณไรเดอร์นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่ฟังก์ชันนะครับ เขาจะมีเขียนว่าเข้าสู่ระบบกับยังไม่เคยใช้ Grab ลงทะเบียนเลยนะครับ เราก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ ง่ายๆเลยนะ หลังจากนั้นนะครับแอปพลิเคชันของ Grab เองนะครับเขาก็จะมีขั้นตอนในการที่ให้เราทำการสมัครแอปพลิเคชัน Grab นะครับ หลายทางด้วยกันนะครับ ก็มีทั้งหมด สี่ ทางครับ ทางแรกก็คือสมัครผ่าน Facebook ของเรานะครับ อันที่ สอง ก็สามารถดำเนินการต่อด้วย Google นะครับ Google ก็คือบางคนใช้อ่า Chrome หรืออะไรก็สมัครก็สามารถติดต่อสามารถสมัครทางนี้ได้นะครับ อันถัดมาก็คือผ่าน Apple ไอ ดี ครับ อันนี้ก็ถ้าเผื่อเครื่องเป็น Apple อยู่แล้วก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาครับ ก็สมัครผ่านอ่า Apple ไอ ดี ของเราได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ สี่ นะครับ เราก็สามารถดำเนินการต่อด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะทำการสมัครแอปพลิเคชัน Grab นะครับ ผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับ ซึ่งผมได้เตรียมมานะครับ อย่างนี้ผมโชว์ไปข้างต้นครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ แต่ถ้าเผื่อวิธีอื่นเพื่อนๆก็กดเข้าไปตามที่เพื่อนต้องการได้เลยนะครับ จะมีขั้นตอนวิธีการไปนะ แต่วันนี้ผมโทรศัพท์นะครับผมกดเข้าไปครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมียินดีต้อนรับเบอร์โทรศัพท์ของคุณเบอร์อะไรเห็นไหมครับ ขึ้นมาปุ๊บ เราก็นี่ครับ มาดูที่เบอร์โทรศัพท์ครับ เบอร์โทรศัพท์มันจะมีอย่างนี้ครับ เนี่ยไล่ยาวครับตัดเลขศูนย์ด้านหน้าออกนะครับ เพราะเนื่องจากว่า ในนี้มันจะมีบวกหกครับ ถ้าเราใส่เลขศูนย์เข้าไปมันก็จะเยอะเกินไปครับ ก็ตัดออกไปครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใส่นะครับ ครับผมผมก็ได้ทำการใส่เบอร์โทรศัพท์ผมเข้าไปแล้วนะครับ โดยตัดเลขศูนย์ด้านหน้าออกนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ ก็ กดคำว่าถัดไปนะครับผม ปุ๊บระบบก็จะดำเนินการหน้าถัดไปครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะมี เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามาครับ โดย Grab เองเขาจะส่งเข้ามาเป็นรหัสหกหลักครับ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปนะครับ ครับ ผมใส่รหัสเข้าไปแล้วปุ๊บเขาก็จะดีดเข้ามาเลยครับผม ครับมาเข้าสู่ขั้นตอนนี้นะครับผมเขาแจ้งผมว่าคุณมีบัญชี Grab ก่อนหน้าที่เชื่อมต่อกับ อ่าตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเนี่ยครับ ตามนี้นะครับ มีดอกจันอะไรเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นสำหรับอ่า มันเป็นจริง ๆ เบอร์นี้เป็นเบอร์ที่ผมซื้อมาใหม่นะครับ เบอร์นี้คือจริง ๆ ก็ไม่ควรจะมีตัวนี้ขึ้นมาแต่เบอร์นี้น่าจะถูกเวียนก็คือหมายว่ามีคนใช้เบอร์นี้แล้วเขาก็ไม่ได้ใช้บริการแล้วว่างั้นเถอะครับ มันก็เลยทำให้ว่ามีการเปิดใช้มาแล้วนะครับ ซึ่งตรงวิธีการแก้ไขตรงนี้นะครับ ผมก็มาดูด้านล่างนี่เลยครับ ถ้าหากเราเป็นเจ้าของ อีเมลนี้นะครับ เราก็อาจจะกดคำว่าใช่ตรวจสอบบัญชีของฉันกดไปเลยครับ มันก็จะไปต่อเลยใช่ไหมแต่กรณีนี้คือมันไม่ใช่บัญชีของผมไง เพราะผมยังไม่เอ้ย ผมยังไม่เคยใช้มาก่อนเลยไง ผมก็ต้องมาด้านล่างครับ ไม่สร้างบัญชีใหม่เลยครับ เราก็มากดตรงสีขาวๆนี่แทนครับปุ๊บพอกดเนี่ยหมายเลขโทรศัพท์ของ มือถือถูกใช้ก่อนหน้านี้ บัญชีหมายเลขนี้มีอยู่แล้วคุณจำเป็นต้องสร้างใหม่ ซึ่งจะลบยอด Grab Pay ก่อนหน้า เราก็ใช่เราก็กดมันจะว่าเอาไว้ก่อน ถ้าเอาไว้ก่อนคือก็เท่ากับเราไม่ทำอะไรนะครับ ก็เท่ากับยอมรับนะครับ เราต้องกดคำว่าใช่สร้างใหม่เลยนะครับ กดตรงนี้เลย พอกดเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ เราก็ต้องมาใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่อีเมลใหม่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมขออนุญาตใส่ก่อน ครับผม อันนี้ผมก็ได้ทำการใส่ชื่อนะครับ ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการใส่ที่อยู่อีเมลผม นะครับ หลังจากนั้นเราก็กด next นะครับผม ครับ ก็หลังจากที่เราทำการ กดไปแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าจอนี้ครับ มันก็จะเป็นข้อตกลงในเงื่อนไขในการใช้บริการแอปพลิเคชัน Grab Food นะครับผม เราก็กดยอมรับไปเลยนะครับ เพื่อที่จะสามารถใช้บริการได้นะครับผม ครับ ก็กดยอมรับไปครับ อันนี้ก็ เป็นการอนุญาตให้ Grab ค้นหาตำแหน่งครับ คือตำแหน่งที่เราอยู่ปัจจุบันนะครับ เพื่อมีประโยชน์เมื่อเวลาที่ไรเดอร์พี่ Grab ที่เขามาส่งอาหารครับ จะได้รู้ตำแหน่งของเรานะครับ เมื่อเราสั่งอาหารแล้วก็ กดไปเลยครับ ก็บางคนก็อนุญาตครั้งเดียวไม่อนุญาต แต่ไม่อนุญาตคือไม่รู้ตำแหน่งนะครับ เราก็ต้องอนุญาต ครั้งเดียวหรืออนุญาตระหว่างใช้งานแอป ผมจะอนุญาตระหว่างใช้งานแอปนะครับ เสร็จปุ๊บ ต้องการให้แอปติดตามหรือไม่ เราก็อนุญาตไปเลยนะครับ อันนี้ Grab ที่ต้องการส่งการแจ้งเตือนก็กดอนุญาตไปเลยนะครับ เผื่อมีอ่าเอกอ่าอะไรใหม่ๆมาครับของ Grab อันนี้ก็ อันนี้ไม่ต้องสนใจครับ ก็เอาไว้ก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเข้าสู่หน้าจอการสมัครแอปพลิเคชันของ Grab ซึ่งเป็นหน้าหลักนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมาเราก็อาจจะมาดูตรงบัญชีนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมครับบัญชีครับ บัญชีนี้ก็ผมได้สมัครไปเมื่อกี้ก็จะมีชื่อผมครับ จะมีข้อมูลชื่อของผมนะครับ แล้วก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ครับผมก็การสมัครแอปพลิเคชัน Grab Food นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ โดยวิธีการสมัครผ่านโทรศัพท์นะครับ โดยใช้เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับผม ครับผม ส่วนการสั่งอาหารโดยใช้แอปพลิเคชัน Grab Food นะครับ ก็จะเป็นคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ครับผม หากคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ